สบายดีทุกผู้ทุกคนพบเพาะกับสาเกตอีกแล้วมื้อนี้เกตมาเล่นอยู่หน้าละสาวจ้าทุกคนมื้อนี้นะปกติแล้วสาเกตก็มาเล่นอยู่ตลอดอยู่แต่วันส่วงหนาฝนจังสีฝนตกทางเพืือนสาเกตก็สิบ่ก่อยได้มาจ้าทุกคนแต่เมื่อนี้กับเป็นเมื้อที่ดีแห้งทือว่าอากาศดีแห้งจ้าทุกคนสาเกตจิก็เลยสิพาทุกคนมาหลเบื่องสวนของหน้าละสาวของสาเกตจ้าทุกคนละสาวละเป็นน้องแม่ของสาเกตจ้า เราเป็นคนดูคนหมัน่นมาหอดจ้ะทุกคนปัดหน้าของลาสาวซาเกตลาสาวเราเป็นคนดูคนหมั่นจ้ะทุกคนเราสีหมักปลูกเครื่องปลูกไล่ย่างลายแนวหนาฝนจงังซีเล่ากับสีปลูกประเภทแบ,บ่งทั่วหมักแตงขา้าวโพดจังซีจ้ะทุกคนแต่ถ้าเป็นหน้าแรงเรากระสีปลูกหมักพริกเขาเอิญยังหมักพริกดอจ้ะทุกคน รือสีเอิญอีกแบบหนึ่งค่ะเอิญมักผิกสีฟ้านะจ๊ะระปลูกราบบริปลูกหน่อยจ้ะทุกคนระปลูกแต่แต่ละเถือแต่ละอย่างระปลูกหลายพอาพวรัปลูกขายจ้ะทุกคนเป็นอาสีบล้ากองเราเลยถ้าทุกคนมาหอดสเกตก็เห็นมักเขียบดกแห้งจ้ะทุกคนป้าเป็นแซงเป็นแซงอยู่ มาเขียบหรือหม,มากหน่อยหน้าจ้ะสเกตเชือินมาเขียบวาดกแหงทุกคนแต่ว่ายังหน่อยอยู่ยังปร่ทันสุกมาเขียบในซิมีซสองสีจ้ะทุกคนอันนี้เป็นสีสีหล่แหล่งามแหงอันนี้มาเขียบข้างโดกแหง ต้นหนาแหงดกทุกคนปะดกแหงตังตน้นมะเขีบเจ้าพี่น้องต้นมะเขืบละลายลายทุกจนหอบขอกงวเลย พี่น้องงัวของลาสาวสาวเกียแต่ไล่หลายอยู่ตลรางเถียงป้าตขี่งัวกับเต็มตลรางเลยเต็มคอกเลยขี่งัวลายนี่ผเล่าอันเอาไว้ใส่เครื่องปลูจกจะทุกคนขี่งัวนี่ใส่เครื่องปลูกงามๆทุกคน แบกะก็มีแบกะกับงวกับปุกน้ำกันเลยอฟ้าขี่งวนนะทุกคนเต็อมอยู่สมวัดเราเป็นคนดูคนหมันทุกคนเราหมักมปุกเครื่องปุกขี่งวเราก็สิเก็บไปใส่เครื่องปุกอันนี้คือมหาเหล็กของแมงงวทงั้งหลาย เพิ่นซีมีใหม่อยู่ในคอจ้าทุกคนงัวตามแถบชนบทกะซีประมาณนี้เพราะว่าซีปเป็นงวัวเหลี่ยงปล่อยตามเดินตามป่าจังซี่ะไรซีบโบหอยอันเพิ่นหลอดหัวค่ะไปกินขขาวจ้า,จาทุกคนกันตัวได้มากหลอดหัวเพิ่นกะซีใส่ใหม่ในคอแบบนี้เป็นวิธีชนบทแบบบ,บ้านๆจ้าทุกคน อันนี้คือเที่ยงหน้าเราจะทุกคนซิม,มีงัวผูกอยู่ในแต่ทุนตารางหรือว่าตารางเทียงจะทุกคนกสิประมาณนี้เบื้งตง้นมะฮงลาพี่น้องป้าโดกแหงเป็นปุ่มเป็นงูนอยู่พี่น้องมะฮง่ะนะ ต้นมะฮูปลูกอยู่ในคอาะห์งูในกะสิงามแหงดกเป็นพิเศษเลยถ่ายมาให้ทุกคนในเบิ้องเห็นน้ำกันว่ะชีวิตบ้านๆชีวิตแบบชนบทกะสิประมาณนี้จ้ะทุกคนบ้านสะเกตกันยังมีงัวปลูกอยู่ในตรางเพียงแบบนี้จ้ะทุกคนข้าน้าเราก็งามงามทุกคนแต่ว่าสิเป็นข้าน้าหวาน นี่คือน้องปาลาเราจะทุกคนน้องปลาดุดใหม่โจกใหม่วังเดินหกนี่คันคููเพิ่นก็นยังบดแจ็บป,ปันใดฝนตกใส่กันเลยเจือนสะเกตดที่พาไปเบิ่งเครื่องปูง่ังเพิินว่าสิงามํำไทยจะทุกคนเจ้าของเทียงนาไม่แหละเราจงไปเบิ่งไปลมกับเพลินจะทุกคนไปเบิ่งเครื่องปงลูกลวสะก่อน ว่าลำมันทุกคนมันทีะว,วาอ่ะสิปล๊กเราเคยปลูกมันจ้ะทุกคนปีนี้เราบริปุูกเพราะว่าราคามันตกต่ำแหง้งเราก็เลยบริปุูกเราเปลี่ยนมาปลูกมกขะข่าโพดแทนปลูกมะข่าโพดมะทั่มทวมะแตงจังสี่จ้ะทุกคนอบอนเรากะเบี้ยเครืค่องปลูก สามนานเจ้าก,กาเบียยังก่อนอ,อ๋อกาเบียหมักผิกจะทุกคนแล้วหม,มักปูงผิกแห้งบอว่าสิยามแหลงหรือยามพลนี่ต้นที่พันใหญ่แล้วละปลูกอืม คู้เจ้าเรากำลังโหดอยู่ทุกคนเราโหดเบียร์มักเพล็กเบียร์มักเล่นต่อพอก,กันกองใหญ่เลยกาจากุักลอยก็อันเบียร์มักเล่นนี่และสาวาปวาทุกคนเบียร์มักเล่นนะบัธรรมดาเด้อลอยหาซิปเบียร์กเจ้าของเรากำลังโหดอยู่เบียร์มัมมมมมมกแตงโหดโฟ กดงามแหงสุดเหล่งเลยป้าละดูละพันยันแหงปลูกอ,อยู่ตลอดบนแหลงบนพลป้าท,าท้งามอลีเบียอนันมาทัวนี่ มักทัวปีบล่หรือว่ามักทัวรอันอ๋มักทัวปีอ๋อมักตัวปีกากจ้ะทุกคนป้ามีอยู่สามคูสามข้างป๊าทุกคน กง,ง,งาะงามเลยป้าอันคู่หมกคู่หมกแต,ตงในต่างหลายเนาะอย,ยู่พีก่กามีเออลืมเดียนน้ำมันเจนเอาเปนเงินเออนีเปนเพอป้าทุกคนอันนี้คือต้นหมกขะโพดหรือว่ามักซาลีจ้ะแล้วแต่ผู้สิเอินเนะาะลายแหง้งเจ้าแมนจ้าคมอันนี้ล่ะซาวโถง,<ท>ง<า>หนึ่งละว<ล>่ะสี่ร้อยอ๋อสิบสิประมาณสี่ร้อยคมผู้เจ้าละว่า เจ้าเกตชี่บ่ายจะอันลาซาวให้เบิงผัวเราจุดประสงค์ของเราก็คือเราโบอยากออกกล่อง <c oughs> ขอโทษขอยนะัยเอฟซีน้ำปามันเป็นคู่อยู่กับแม่นเครื่อคุมคมักแตงคู่มักแตงจ้าทุกคนลายแหงยาแหลงกระปุกยามปนกระปุกนั้นนั้นนั้นนันนนพักก็มีแล้วอะ่ะ วาดกำละงังงามเลยทุกคนอีกเต่งเลยทุกคนอันนี้เป็นอันคู่หมักแตงจริงทุกคนมาเบิ่งอีกฟังหนึ่งของคู่หมักแตงจริงจะ้ะหลายแห่งทุกคนละาปลูกนหะกคู่ไม่แต่คู่ยาวๆเลยทุกคน ปาทุปวดโพสเกตเห็นสเกตหลอันสะออนได้แต่สะออนทุกคนแต่ว่าสเกตปลูกบวายเห็ดบวาวเบิดอย่างสเกตปูกกระปูไดดำละคู่สองคู่อันนี้หมองเราเตรียมดินสิปูใหม่ทุกคนเราสิลงมักถั่วมักแตงอีกป้าโถบบอนนี้คือบอนที่ละซาวเพิ่นสิปูก,กพล็กจะทุกคน เื่อเตรียมดินไห้แล้วก็สิงลงเบี่ยมผัผีกต่อหลายแหงแต่ก่อนแต่ก่อนเราปลูกมันบ่อนเนนะ่นบัดที่นี่ปีนี้เราเปลี่ยนมาปลูกเป็นพวกมะพผีกมักถั่วมักแตงแทนมาเบิ่งนานผักบัวทุกคนนั้นผักบัวงามแหงป้าจูงงดงามแหงทุกคน มีหลายหลุนลายซ้มรุุนใหญ่แน่และกันุ่นกลางแล้วก็รุ่นน้อยผักหอมปลอมก็มีผักหอมปลอมกำลังแตกปาดอันอันนี้คือผักผักกาดผักกาดแน่ดังจาทุคนสเกตเอินหรือว่าหรือว่าบางคนกส็สิเอินผักกาดตดจังสีนะกินแล้วมันระสิซุน งามแหงอืมน,น,นั่นไดเหานนเยาาหังวะลายกันเลยอ,อันนี้อันนี้เขาเอ,อินพักกวางตุ้งนะบอ่อนี่พักงักนเขาแพมันมมน้ำลายมาถลิกเลยอ๋อเนี่ยอันนี้พักหอมหน่อยหลุนใหญ่เนี่ยตัวนี้ตัวนี้อืมงามแหงทุกคน เบียมักพริกเบียมักพริกยังก็เขาเอิ้นมักพริกมักพริกงามักพริกข้าวจ้าทุกคนอันนี้นะแต่ว่าเบียมักพริกดอน่ะเราอันปลูกอีกบ่อนึงอันนี้ผักเสียนพีนะต่ว่านะเจ้าเจจงไว้เฮาก็จงต้นนึงเฮานะเห็นมันเกิดเอง ลาซาวเพิ่นแบ่งในหมักถั่วให้จ้าทุกคนในหมักถั่วหมักแตงเพิ่์นสีไฮโซเกตเอาไปปลูกจ้าทุกคนโซเกตก็เป็นคนหมักปลูกด้วยค่ะแต่ว่าโบดุทอลาซาวเพิ่นในหมักแตงยังในในหมักถั่วดอนทุกคนเจ้าคุณซีไฮเขาไรแต้กปลูกบนแรงปลูกอยู่บนแรง คจคกระปูคอปู่ำแกดในมาแทงทุกคนมาแหลงค่ะกันได้ไดในมาเพมแทงมาปูเราก็แบ่งหายมาปูหอม้อมหน่อยทุกคนแบ่งหายขันยามแหลงแต่เราปูผิดลายแห็นสังเกตจะเคยมาเก็บอยู่ทุกคนเก็บมาพิกให้นเา คือว่าคุมแหงทุกคนมาโมนี่ได้ของผาของตอนแต่ว่าสเกตบ่ได้ยังมาผาเฟินสเกตเป็นผู้มามาเอาทุกคนมาทัวร์มาทัวเดือนสิบสองเดคาวาายห้าปุ๊เดือนเดือนแปดเดือนเก้า่าว่าหดปีน่ะเอนแค่มาจัเป็นเดือนสิบาจังหวัดเขาแกงบุท่านปลูกเดคุ้งท่านปุ๊บเดือนแปเก้าเ่านปลูบเดืนหกคหกมานานเป็นไลเดืนสิบสองเขียข้ขาไรกลัว จ้อันโผ่ดันใดก่อนหมดเงินเนะไ่ใช่ปูกเนย่หพอดนละบอกเียเอานาเดินนะฮ้องปู่วงนั่นนาลองเดนเบิดนี่แหละเออเดิเฮือนนะคนรานไห้ามเฮยบอกว่าพ่อปูกคนรานไปซื้อแล้นโคตรเอาได้อันนันอสองผิดหนจมาอันนีแล้วคนับ่ขอันวิทพนลงอะไรเออหลังแจ้งมันหองแจงใหญอยู่น่น เดี่ยวคงตัวไปใช้อันพักวันเราไปฟังนะมันมันผิดนะครับผมจำนะอืมสิ่งที่ต้องไจะไปบอกไปเลยผิดนะเดีังบุ้ได้ของต่อนของขาข้างในเขียงปุ๋ยจะพักหอมหน่อยน้ำทุกคนคลิปนี้เจ้าเกตกะสิโคโจไว้ซ้ำนี่ก่อนจ้าเมื่อนี้เจ้าเกตมาเล่นอยู่หน้าลาซาวกับที่ว่ากลุ่มแห้งก็ได้ของขากของต่อนจากเพลิน ละซาวเราเป็นคนหม,ม,มักโปกหมักพังบัวสิเป็นยามแหลงหรือว่ายามพลเราก็โปกอยู่ตลอดแต่ว่ามาเมื่อเนี้สเกตกับสิบโอไดไทยละซาวให้อันทุกคนได้เห็นทาการเวิ่นปวอยากออกกล่องคนหลักอายกล่องทุกคนสเกตกับสิคอโจอไว้ซ้ำนี้ก่อนพพอกันใหม่คิมหนาจ้าทุกคนสบายดี